สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ คือลุงได้งานใหม่ที่นี่ค่ะ เป็นงานชั่วคราวนะคะ หลังจากที่เรากลับจากชลบุรีนะคะ ก็ว่างงานไปอยู่บ้านต่างจังหวัดที่พิษณุโลกหลายเดือนนะคะ งานสายนี้ก็เข้าๆออกๆนะคะ ถ้าช่วงไหนเขาไม่จ้างเราก็ได้กลับไปอยู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเลิกงานแล้วค่ะ เดี๋ยวรอลุงออกมานะคะ ก็ที่พักก็จะไกลหน่อยค่ะ เพราะว่าที่พักใกล้ๆมันหายากค่ะ เป็นช่วงที่เร่งด่วน คือเรายังไม่รู้จักเส้นทางนะคะ ที่พักก็จะไกลจากที่ทำงานประมาณ 13 กิโลนะคะ งานก็คืบหน้าเป็นบางส่วนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ออกจากที่ทำงานเดินทางกลับที่พักค่ะ อยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ แต่ก็มีการทำเกษตรกรรมเยอะมากๆค่ะที่นี่ บรรยากาศดีค่ะ อากาศก็ค่อนข้างจะโล่งนะคะ แต่ว่ารถเยอะค่ะ คนก็เยอะค่ะ เพราะว่ารถค่อนข้างจะพลุกพล่าน แล้วก็ติดเป็นช่วงๆนะคะ มาวันแรกก็อาจจะงงๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มชินตาขึ้นมานะคะ จะเห็นทุ่งนาเห็นสวนเยอะนะคะ แถวนี้ก็จะมีควบคู่ไปกับโรงงานอุตสาหกรรมแล้วออกจากเส้นนี้ไปรถยังไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเข้าถนนเส้นหลักนะคะ เส้นใหญ่ข้างหน้านะคะ เราจะเลี้ยวข้างหน้านะคะ สังเกตว่ารถบรรทุกจะเริ่มเยอะนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังค่ะ ตอนเช้าก็จะไปยูเทิร์นใต้สะพานแล้วก็วกกลับมาตรงนี้นะคะ แต่ตอนเย็นก็ออกเลี้ยวซ้ายไปได้เลยค่ะ ต้องระวังนะคะ รถมีสะพานอยู่ด้านขวามือค่ะ เลี้ยวเข้าไป โอ้ยวันแรกนี่ก็จะขับรถลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวรถบรรทุกค่ะ รถบรรทุกที่นี่จะเยอะ เพราะโรงงานก็เยอะนะคะ ผ่านไปบางปะอินไปทางบางบัวทองได้ค่ะ ตอนนี้กลับมาถึงหอพักนะคะ ใช้เวลาขับรถประมาณ12 นาทีนะคะ ประมาณนั้นไม่เกิน 15 นาทีนะคะ ห้องพักก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งค่ะ การเป็นคนไกลบ้านน่ะ เลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องมาหาห้องพักห้องเช่านะคะ นี่คือสภาพห้องเช่าที่เราหาได้นะคะ บางที่ก็อยู่ใกล้แต่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ คือเรามาแบบเร่งรีบนะคะ เราต้องการเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรนี้ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันจำเป็นต้องมี อย่างเช่นตู้เย็นทีวีอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราจะขนมาจากบ้านมันก็จะล้นรถคือมันไม่พอนะคะ เราก็ต้องมาเช่าอพาร์ตเมนต์ที่มีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ ห้องก็ไม่กว้างนะคะ ห้องเล็กๆ ในราคา 3,900 นะคะ ที่เห็นสภาพแบบนี้ งานเส้นเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ที่เดียวที่เราจะต้องไปซื้อบ้านหรือว่าไปซื้อคอนโดอยู่ประจำนะคะ มันต้องย้ายไปเรื่อยนะคะ ห้องน้ำก็สภาพดีนะคะ เป็นหอใหม่นะคะที่มาอยู่ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะคะ หอเพิ่งสร้างก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีชักโครกอะไรให้เรียบร้อยตกแต่งสวยนะคะ ข้างนอกนะคะก็เอาไว้สำหรับตากผ้า แล้วก็เขามีซิงค์ล้างจานให้นะคะ มันไม่เหมือนกับการเช่าบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าเช่าบ้านเนี่ยค่าน้ำค่าไฟก็จะใช้ตามที่หลวงกำหนดนะคะ แต่ว่าถ้าตามอพาร์ตเมนต์หรือห้องเช่าที่เรามาเช่าเป็นห้องๆอยู่แบบนี้ เราก็ต้องทำใจเรื่องค่าน้ำค่าไฟที่จะต้องคูณเป็น2เท่านะคะ เราก็ประหยัดเอาค่ะทำงานคนเดียวนะคะ อันนี้เป็นประตูนะคะ ประตูส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือป้องกันคนนอกเข้ามาก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ ที่จอดรถที่นี่กว้างค่ะ เราอยู่หอด้านในนะคะ ที่เห็นเป็นตึกก็เป็นหอเก่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ